ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมนกแก้วแต่ละร้านหรือแต่ละที่ราคาไม่เหมือนกัน คลิปนี้มีคำตอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีนะทุกคนวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงราคาของนกแก้วนะว่าทำไมแต่ละร้านหรือแต่ละที่ราคาไม่เหมือนกันนะ แล้วก็ก่อนที่เราจะมาพูดถึงในหัวข้อตรงนี้ เราจะมาพูดถึงราคานกแก้ว ทั้งขนาดเล็ก ขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ด้วยนะทุกคน เมื่อวันเสาร์ผมได้ไปเดินตลาดสัตว์เลี้ยงมา แล้วก็ได้ถามเรื่องราคาของนกแก้วนะทุกคน เราก็จะมาเริ่มกันที่หงส์หยกเลิฟเบิร์ดแล้วก็ฟอร์พัดนะ ซึ่งหงส์หยกราคาก็จะอยู่ที่ 200ถึง300 บาทนะสำหรับลูกป้อน ต่อมาก็จะเป็นเลิฟเบิร์ดในส่วนของเลิฟเบิร์ดนี้จะมีขอบตาและไม่ขอบตานะ แต่ละร้านขายไม่เหมือนกันนั่นเองจะมี 2 ราคานะขอบตากับไม่ขอบตา ไม่ขอบตาจะแพงกว่านะสำหรับคนที่ถามว่าอ้าวแล้วทำไม ขอบตาหรือไม่มีขอบตา ขอบตาทำไมถึงดื้อกว่า ไม่มีขอบตาสำหรับพี่เห็นไหมเห็นไหมเลิฟเบิร์ดขอบตาของพี่อยู่นี่ ก็ดื้อนะ แต่พี่ยังไม่เคยเลี้ยงที่ไม่มีขอบตาเห็นเขาบอกว่าขอบตาจะเรียบร้อยกว่า แต่ว่าพี่จะพูดในส่วนรวมผมว่าเลิฟเบิร์ดตัวนี้เห็นไหม ร้องแล้วทุกคน มันเขี้ยวมากๆเลย ก็ดื้ออยู่นะ ในส่วนของราคาฟอร์พัดผมก็ได้ไปถามร้านหนึ่งสีเขียวก็ประมาณ 500 บาทนะ แล้วก็สีมันจะมีสีเขียว สีฟ้า สีเหลือง แล้วก็สีขาวนั่นเอง แต่สีขาว สีฟ้า สีเหลืองนี้ค่อนข้างจะแพงแบบแพงกระโดดเลยนะ เริ่มต้นที่ 1,000 บาทนั่นเอง ในส่วนต่อมาจะเป็นนกแก้วขนาดกลาง ซึ่งราคาของนกแก้วขนาดกลางนี้ เราจะมาเริ่มกันที่ นกแก้ว green cheek นะ แต่พี่จะบอกตอนนี้นะ นกแก้ว green cheek เราจะแบ่งไปสีเขียวหรือสีฟ้านะ เพราะว่าสีฟ้าจะแพงกว่าสีเขียวอยู่แล้ว สีเขียวพี่จะเริ่มที่ normal cinnamon pineapple แล้วก็ yellow side นะ
A few moments later.
ดูทุกคนดื้อมากๆเลย มันเขี้ยวมากๆเลย เห็นไหม ไปหน่อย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  โอเคสำหรับสีเขียว normal สีเขียว normal นี้จะเริ่มที่ 900 บาทถึง 1,200 บาทนะ ในส่วนของ cinnamon นี้ก็จะ up ขึ้นมาจากblue normal หรือราคาเท่ากันก็เริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะ ส่วน yellow side yellow side นี้ค่อนข้างจะแพงกว่า 300 บาทนะ ก็จะอยู่ที่ 1,300 บาทนะ yellow side นี้ สีเขาจะเป็นสีเขียวเข้มตรงตัวแล้วก็ตรงท้องอ่ะ yellow side อ่ะเหมือนชื่อเลย เพราะว่าตรงนี้ตรงข้างในหรือตรงอกตรงท้องของกระเพาะอาหารเขานี้จะเป็นสีเหลืองแกมสีขาวนั่นเอง แล้วก็จะมีสีแดงหรือสีส้มปะปนเล็กน้อยนะทุกคน แต่จะน่ารักมากๆเลยนะ แต่เรื่องแตกต่างกันกับnormal ก็จะเรื่องของสีเหลืองแล้วก็สีแดงหรือสีส้มนั่นเอง ส่วน pineapple นี้บางร้านพี่ไปเจอ 1,300 บาทก็มี แต่พี่จะเอาราคาโดยรวมก็จะเริ่มต้นที่ 1,500 บาทนั่นเอง ซึ่ง จะสีเหมือน cinnamon เลยเห็นไหมแต่ cinnamon ของเราจะไม่มีสีเหลืองหรือสีส้มเยอะนะ เพราะว่า pineapple นี้ตรงคางหรือตรงท้องนี้เขาจะออกแดงหรือออกส้มเลยนะทุกคนเห็นไหมเนี่ยแต่ว่า cinnamon เขาจะเป็นสีจางๆเป็นสีเขียวขี้ม้านั่นเองดูจะมีแก้มด้วยนะเห็นไหมแต่จะดื้อสุดๆเลยนะทุกคน ต่อมาสายซีบูสายซีบูนี้ค่อนข้างจะแพงมากๆเลยนะเริ่มต้นที่ 1,400 บาทนั่นเองสำหรับสีnormal นั่นเองซึ่งตอนนี้พี่ก็มีลูกป้อนของสี normal นะแต่ราคาตัวนี้พี่ได้มาในราคา900 บาทนั่นเองดู <coughs> พี่จะแกะให้ดูโอเคบินไปแล้วเห็นไหมเนี่ยพี่ได้มาลูกป้อนตัวนี้จากตลาดจตุจักรนะเพราะว่าค่อนข้างจะโตแล้วพี่เลี้ยงได้ประมาณ ยังไม่ถึง1 เดือนเลยประมาณ2 สัปดาห์กว่าทุกคน น่ารักมากๆเลยนะเดี๋ยวพี่ค่อยจะมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งส่วน blue cinnamon blue cinnamon นี้จะเป็นประมาณนี้ blue cinnamon ตัวนี้2ตัวนี้พี่ไปถามมาราคาเริ่มต้นที่ 1,500 บาทเลยนะทุกคนดูดิ
Wow.
สวยมากๆเลยนะเพราะว่า <coughs> blue cinnamon นี้เขาจะสีจางๆเหมือน cinnamon สายสีเขียวเลยเขาจะเป็นสีฟ้าแบบจางๆเหมือน New Year ของเรานั่นเอง <coughs> ส่วน yellow side หรือ pineapple นี้ค่อนข้างจะแพงมากๆเลยนะแต่พี่จะเอาโดยรวมเราก็ไม่เกิน 2,000 บาทนั่นเอง ในส่วนต่อมาก็จะเป็นนกแก้วที่มีจุกสีเหลืองสีขาวสีดำแล้วก็สีเทานั่นก็คือนกแก้ว cockatiel นั่นเองซึ่งนกแก้ว cockatiel นี้ ราคาก็หลากหลายเหมือนกันนะตามสีแต่พี่จะเอาพูดในสีเหลืองเปลือกไข่แก้มแดงประมาณนี้เราจะยังไม่พูดถึงสีขาวตาแดงนะ สีเหลืองเปลือกไข่อะสีเหลืองเปลือกไข่แก้มแดงอะมีหงอนก็จะเริ่มต้นที่ 1,300 บาทนั่นเองจริงๆอ่ะเมื่อสัปดาห์ก่อนอ่ะพี่ไปถามอ่ะก็ยังอยู่ที่ราคา 1,200 บาทนะแต่ตอนนี้ขยับขึ้นมาอีกเพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะไม่คงที่แต่เกินพันแน่นอนนะทุกคน ส่วนสีขาวตาแดงนี้เริ่มต้นที่ 1,500 บาทขึ้นไปเลยนะตามอายุของเขาเองเพราะว่าจะมีขนหนามขนพายแล้วก็ขนคุมแล้วก็ไซส์หัดแทะนั่นเองแต่ว่าไซส์หัดแทะขนคุมนี้ค่อนข้างจะแพงมากๆเลยนะ ในส่วนของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ พี่ไปมาเมื่อวานนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์พี่ไม่รู้นะแต่พี่เอาตามที่พี่เห็นในราคา 1,200 บาทนั่นเองซึ่งถูกมากๆเลยนะอยากให้ทุกคนไปเดินดูกันเยอะๆเลยนะเพราะว่าพี่ๆเขาจะได้ขายดีๆนั่นเองในส่วนต่อมาก็จะเป็นนกแก้ว crimson conure นั่นเองซึ่ง crimson conure นี้ก็บางทีพี่ไปก็ไม่เจอแต่ครั้งนี้พี่เจอก็อยู่ที่ 2,500 บาทนั่นเอง <coughs> เพราะว่าเขาจะมีอกแดงอยู่ในตระกูลเดียวกันกับ sun conure กับ green cheek conure เลยทุกคนน่ารักมากๆเลยนะเพราะว่าเขาจะดูดุดันกว่าพวกนี้จะดื้อสุดเลยดูทุกคนเห็นไหมดู ในส่วนต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ ซึ่งตัวนี้จะเป็นซันคอนัวของพี่เลี้ยงได้มาประมาณ 6 เดือนจะ 7 เดือนแล้วเขาจะผัดขนใหม่แล้วดูทุกคน เขาจะขี้ดื้อสุดๆเลยนะ ที่อ้อนติดเจ้าของแล้วก็ไม่ให้คนอื่นจับนะ เพราะว่าเขาเป็นนกขี้หวงตัวนั่นเอง แต่ว่าถ้าถามถึงว่าซันคอนัวนี้ top เรื่องเสียงเลยนะ เพราะว่าเสียงดังมากๆเลยนะ จะดังแบบเขาดีใจหรือกลัวหรือตกใจหรือตามเสียงนกตัวอื่นนะ เวลาเขาร้องอ่ะ ค่อนข้างที่จะไม่ต้องว่าร้องเลยนะ แหกปากเลยทุกคน เสียงดังมากๆ ทั้งนี้ก็อยู่ที่ทุกคนตัดสินใจนะว่าจะเลี้ยงสายพันธุ์อะไร ในส่วนต่อมาก็จะเป็นเห็นไหมทุกคน นู่น อยู่บนคอนน่ะ อยู่สีเดียวกันกับรถเลยนะ เป็นสีเขียวมะนาว <coughs> แต่อันนี้จะเป็นสีเขียวนะ นกแก้วลิงเน็ตนี้จะมีหลายสีมากๆเลยนะ แต่ตอนนี้ลูกป้อนของลิงเน็ตสีเขียวค่อนข้างจะหายากๆนะ เพราะว่าพี่ไป เมื่อวานนี้ไม่เจอเลยทุกคน แต่ถ้าทุกคนไปเจอราคาค่อนข้างจะแพงมากๆเลยนะ พี่จะบอกราคาก็จะน่าจะ 2,000 อัพนะสำหรับสีเขียว ส่วนในเรื่องของสีเหลือง สีเหลืองนี้ก็จะเห็นมาตลอดนะ แต่ว่าตอนนี้เมื่อวานนี้พี่ยังเห็นอยู่แต่พี่ไม่รู้ว่าถัดไปจะไปเจอไหม แต่ถ้าโชคดีก็ไปเจอนะ ราคาจะเริ่มต้นที่ 4,500 บาทนั่นเอง ซึ่งสีเหลืองนี้ค่อนข้างจะน่ารักมากๆนะ สีเหลืองปากแดง ส่วนนี้จะเป็นสีเขียวปากแดง นกในตระกูลของลิงเน็ตหรือ พวกที่หางยาวอ่ะ <coughs> สำหรับลิงเน็ตนะ พูดเก่งมากๆเลยนะ แต่เขาจะเริ่มหัดพูดพี่ไม่แน่ใจเพราะว่าของพี่อ่ะยังไม่พูดแต่เขาจะร้องเลียนเสียงของหมา ก็จะ สำหรับพี่คิดว่าน่าจะหัดพูดก็น่าจะไซส์โตโตก็ประมาณ 1 ปีมั้ง 8 เดือน 9 เดือนนี้ก็น่าจะเริ่มหัดพูดแล้ว แต่ถ้าอยากให้พูดไวๆก็พวก African Grey นะ พูดดีมากๆเลย โอเค ในส่วนของสีขาว สีขาวนี้ก็จะเริ่ม ในส่วน โอ้เห็นไหมทุกคนได้ยินเสียงไหม ก็จะร้องประมาณนี้เลย แต่เขาบางทีเขาจะอยู่เงียบๆแบบยืนคอนแต่เงียบๆเลยนะ ไม่ค่อยเสียงดังเห็นไหม เขาจะเลียนเสียงที่ได้ยินเสียง ในส่วนของลิงเน็ตสีขาวนี้ราคาค่อนข้างที่กระโดดจากสีเหลืองแล้วก็สีเขียวขึ้นมามากๆเลยนะทุกคนก็อยู่ที่ 5,500 บาทนั่นเอง ซึ่งสีขาวอาจจะน่ารักมากๆสำหรับใครที่เลี้ยงแบบสีเขียวตัวเมียสีขาวตัวผู้เวลาผสมกันบางที ตรงปีกอาจจะเป็นสีขาวตรงอกอาจจะเป็นสีเขียวได้นะ แต่ทั้งนี้ ไม่ใช่ว่าใครจะผสมสำเร็จนั่นเอง แต่ทั้งนี้ พี่ก็ว่าจะซื้อมาเพิ่มนะ เพราะว่าลิงเน็ตของพี่ยังไม่มีเพื่อนนะเลิฟเบิร์ดของพี่ก็จะเป็นเพื่อนกับเจ้าตัวนี้ที่พี่ซื้อมาใหม่นั่นเอง สำหรับลิงเน็ตนี้ก็จะมีหลากหลายสีนะทั้งสีเทาสีฟ้า แต่พี่ยังไม่พูดถึงสีเทาสีฟ้านะ เพราะว่าอาจ ราคาค่อนข้างจะแพงมากๆเลยนะทุกคน ในส่วนต่อมานี้เราสามารถดูเพศได้ด้วยตาเปล่าเลยนะ โอ้ พี่ลืมบอกไปเลยนะ ringneck ก็สามารถดูเพศได้ด้วยตาเปล่านะ แต่ว่า <coughs> ringneck นี้ ถ้าตัวโตเต็มวัยเราจะดูได้เลยว่าตัวผู้จะมีวงแหวนที่คอส่วนตัวเมียจะไม่มีนะ ซึ่งตัวนี้พี่สันนิษฐานว่าเขาจะเป็นตัวเมียนั่นเองสำหรับการดูเพศได้ด้วยตาเปล่าของลูกป้อนนี้แบบ <coughs> เห็นได้ชัดแล้วก็การันตีแบบ 99% เลยอ่ะ จะเป็นอิเล็กตัสนะทุกคน ซึ่งนกแก้วอิเล็กตัสนี้ตัวเมียจะเป็นสีแดง ส่วนตัวผู้จะเป็นสีเขียวก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมทุกคน แต่ว่าอิเล็กตัสค่อนข้างจะแพงมากๆเลยนะ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่สำหรับลูกป้อนขนพายหรือขนหนามอ่ะก็จะเริ่มต้นที่ 9,000 บาทจนไปถึง 10,000 เลยนะทุกคน แล้วแต่ตัวหรือแล้วแต่อายุของลูกนกนะ ไม่ว่าจะเป็นขนหนามขนพายขนคุมหรือไซส์หัดแท้ แต่ว่าไซส์หัดแท้นี้จะแพงมากๆเลยนะ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นนกแก้วที่ฉลาดที่สุดในโลกแล้วก็พูดเก่งมากๆ สามารถพูดได้ประมาณ 4-5 เดือนก็เริ่มพูดแล้วนะทุกคน ก็จะเป็นนกแก้ว African Grey นั่นเอง จะเป็นนกแก้วหางสีแดง ตัวใหญ่ คอยาวจะงอยปากแหลมสีดำอ่ะทุกคนสวยมากๆเลยนะ แล้วก็พูดเก่งมากๆ ในส่วนของราคาที่พี่ไปถามเมื่อวานนี้ ก็จะอยู่ที่ 19,000 บาทนะทุกคน แต่บางร้านก็อยู่ที่ 17,000 บาทนั่นเอง แต่ทั้งนี้เราจะพูดในภาพรวมก็ถือตังไป 20,000 บาทก็น่าจะได้มา 1 ตัวนะทุกคน แล้วก็อาหารลูกป้อนอีกด้วยนะ ทั้งนี้เมื่อวานที่พี่ไปอ่ะ พี่เจอนกแก้วโนรีเยอะมากๆเลยนะ ทุกสีทุกสายพันธุ์เลยทุกคน <coughs> โนรีจะมีหลายพันธุ์มากๆเลยนะ แต่พี่จะพูดในลูกป้อนของโนรีสายพันธุ์นี้ พี่ก็ไม่ค่อยรู้ชื่อของเขาเต็มๆเท่าไหร่นะ <coughs> ก็จะอยู่ที่ 6,500 บาทนั่นเอง ซึ่งนกแก้วโนรีนี้เขาจะชอบกินผลไม้มากๆเลยนะทุกคน ดูดิ ผมจะให้ดูอะไรเนี่ย เห็นไหม มันเขี้ยวมันมาก โอ้โอ้ โอ้ดื้อสุดๆเลยดู ในส่วนต่อมาก็จะเป็นนกแก้วขนาดใหญ่ ซึ่ง Blue and Gold นี้พี่ไป 3 ครั้งเจอ 3 ครั้งติดแล้วนะทุกคน Blue and Gold นี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 45,000 บาทนั่นเอง ซึ่ง Blue and Gold มาคอนี้สีสันโดดเด่นของเขาเลยอ่ะ จะเป็นสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองตรงท้องสีเขียวตรงหน้า แล้วก็เป็นนกแก้วขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่เลยนะทุกคนย้ำว่าขนาดใหญ่ที่จับต้องได้ง่าย เพราะว่าราคาไม่ถึงแสนนั่นเอง แต่ถ้าพวกขนาดใหญ่ขึ้นไปอีกพวก Scarlet Green Wing Buffon Hyacinth น่ะ ราคาหลักแสนขึ้นเลยนะทุกคน แล้วก็ Blue and Gold นี้ก็สามารถพูดได้ด้วยนะ แต่ว่าราคาค่อนข้างจะแพง แต่ว่าถ้ามือใหม่หัดเลี้ยงอ่ะพี่อยากจะเป็นนกแก้วขนาดเล็กหรือขนาดกลางไว้ก่อนนะ เพราะว่าเวลาเขาตายหรือเราป้อนอาหารผิดวิธีกระเพาะอาหารทะลุค่ารักษาแพงมากๆเลยนะ ตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงในประเด็นว่าทำไมราคาถึงแตกต่าง แต่ละร้านไม่เหมือนกัน หรือแต่ละคนขายไม่เหมือนกันน่ะ ผมจะบอกเลยนะครับว่าบางคนอาจจะเพาะเอง บางคนอาจจะรับมาในราคาที่แพงกว่าสมมุติว่าผมเลี้ยงเนี่ยเลิฟเบิร์ดตัวนี้เห็นไหมแล้วก็หาคู่มาเขาออกลูกอ่ะจริงๆราคาเลิฟเบิร์ดตัวนี้อ่ะ อยู่ที่650 บาทใช่ไหม ตามตลาดทั่วไปเขาขาย650 บาทใช่ไหมแต่ถ้าผมเพาะขึ้นมาเองผมอยากขายในราคาแบ่งปันผมอาจจะขายในราคา600อาจจะราคาถูกกว่าเพื่อนๆหรือร้านอื่น50 บาทนั่นเองแล้วก็คนที่รับมาสูงก็ไม่สามารถลดได้เหมือนคนที่เพาะเองนั่นเองเราก็ ตัวไหนที่เราคิดว่าสมบูรณ์ไม่ป่วยเราก็ซื้อมาเลยเรื่องราคาไม่ต้องกังวลอะไรมากนะเพราะว่า แต่ละตัว ค่อนข้างที่จะเพาะยากๆเลยนะไหนจะออกลูกมาลูกแม่นกไม่กกไข่เราต้องไปอบเองทุกคนทั้งนี้การเลือกซื้อของลูกป้อนในแต่ละราคาไม่ว่าเราเห็นร้านนี้แพงร้านนี้ถูกแล้วเอามาพูดนะมันไม่ใช่นะเพราะว่าแต่ละคนงบอาจจะไม่เหมือนกันในการรับมาหรือในการเพาะเลี้ยงเองนั่นเอง ทั้งนี้ถ้าเราสนใจในราคาไหนหรือสีไหนแล้วก็ราคาก็ขึ้นอยู่ตามสีด้วยนะไม่ว่าจะติดพาย <coughs> หรือไม่ติดพายนั่นเอง ถ้าเราถูกใจราคาก็ไม่ได้แพงเลยซื้อมาเลยถ้าเราอยากได้สีอะไรแต่ตัวนี้พี่ได้มาในราคา400 บาทนั่นเองซึ่งพี่ได้มาตอนที่พี่ไปก่อนหน้านี้พี่ก็ได้ซื้อนี่มาแล้วก็ฟอร์พัดนั่นเองแต่ฟอร์พัดนะพี่ให้หลานไปแล้วตัวนี้ก็อยู่ตัวเดียวแล้วก็จะมีเพื่อนอยู่นี้ เป็นสี blue normal ของ Green Cheek นั่นเอง พี่ก็จะฝากในทุกๆคลิปว่าการที่เราจะเอานกมามันไม่ได้เลี้ยงง่ายอย่างที่เราคิดเลยนะไม่ว่าจะเป็นตอนเด็กอากาศร้อน เราก็ต้องเอาเขาออกมาข้างนอกเพื่อที่จะได้รับบรรยากาศแบบลมถ่ายเทแล้วก็ถ้าฝนตกอากาศชื้นเราต้องได้ไปซื้อไฟกกไฟกกนี้ก็จะเป็น UVB 100W หรืออะไรก็แล้วแต่เราจะซื้อเพราะว่ามันเป็นไฟกก <coughs> จำลองแสงอาทิตย์ได้นั่นเองให้ความอบอุ่น กับลูกนกหรือแม้แต่นกใหญ่พี่ก็ยังกกนะเวลาฝนตกแรงๆอากาศชื้นๆนะทุกคนแล้วก็ถ้าฝนตกอย่าเอาลูกนกไปเล่นหรือนกที่โตแล้วนะเพราะว่าเขาอาจจะป่วยได้นั่นเองซึ่ง ป่วยพี่ก็บอกไปแล้วว่าค่ารักษาแพงมากๆเลยนะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงในราคาของลูกนกแล้วก็ประเด็นราคาแต่ละร้านหรือแต่ละเจ้าของของลูกป้อนที่ขายมันราคาไม่เหมือนกันนะเราก็ได้เคลียร์แล้วนะเพราะว่าแต่ละคนต้นทุนมันไม่เหมือนกันทั้งนี้ถ้าเราถูกใจเราก็ซื้อมาเลี้ยงเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอลาไปแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นอะไรหรือเกี่ยวกับราคาลูกป้อนอาจจะได้มาแพงหรือราคาถูกก็คอมเมนต์ลงด้านล่างได้เลยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายดูทุกคนน่ารักมากๆเลยนะ ดู มันเขี้ยวมากๆเลย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่